สวัสดีครับผมจังบอยร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับ คลิปนี้นะผมจะพามาชมนะผม สินค้าที่ว่าลูกค้าจองแล้วนะครับ
โอ้โห
ตัวนี้เป็นโคมไฟชุดนะครับโคมไฟหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งที่ผมเรียกประจำคือโคมไฟพวง
ครับ
ครับผมเป็นชุดเลยห้าช่อ
อาช่อนี้
ใช่ครับผมราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาท
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ครับซึ่งเป็นเสากลม ใหญ่ประมาณน่าจะประมาณสิบเอ็ดนิ้วได้อยู่
เสาตันไหมครับ
ใช่เสาตันเลยครับเสาบ้านเก่าเสากลมเก่าโบราณเลยครับเสาตันเลยแล้วก็เอามา
เสาตันโอ้โห เสาบ้าน
adapt กับล้อเกวียน
ครับ
ครับตัวนี้จะเป็นขาล้อเกวียนเลยสามขาครับแล้วก็ตัวบนเนี่ยจะเป็นดุมเกวียน
อืม ครับผม
ครับ นี่ครับจะมีทั้งหมดห้าหัว ครับมีหัวเล็กสี่หัว หัวเล็กแบบเนี้ยสี่หัวครับเวลาเปิดไฟนี่สวยมากครับ
ครับ โอ้โห
เพราะว่ามันจะเป็นชุดครับ แล้วทีนี้ไอตัวกลางเนี่ยก็จะเป็นดุมใหญ่ครับ
จะเป็นดุมเกวียนของแท้เลยเหรอครับหรือว่าทำสร้างขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ เป็นของเก่าแท้เลยครับ
โอ้โห
ของโบราณเลย
หายากสุดๆแล้วตอนเนี้ย
ครับ นี่ครับผม คือเนี่ยมีอยู่หลายดุมมีจะมีอยู่หลายรุ่นมีดุมแบบนี้ก็มีครับ
ครับ ครับ
ซึ่งทั้งหกตัวนี้ลูกค้าจองแล้ว
ฮะ
เป็น เอฟ ซี ผมจากสวีเดน ครับหลังจากที่ผมลงคลิปไป ได้ไม่กี่ชั่วโมงครับเมื่อวันเมื่อวานวันที่เท่าไหร่
ครับ
เมื่อวานเดี๋ยว เมื่อวานที่ลงคลิปใช่วันที่เจ็ดนะครับ
เจ็ด วันที่เจ็ด
อ่าเมื่อวานวันที่เจ็ดอ่ะผมทำคลิปแล้วปล่อยคลิปลงไป
ครับ
ประมาณช่วงประมาณสามสี่ทุ่มนั่นแหละ พี่เขาก็สายตรงมาจากสวีเดนเลย ครับ มีเอาโคมไฟ หกตัวเลย
ตัวละหมื่นสองหกตัว
ใช่
โอ้ย
ครับ แต่ผมก็ลดพิเศษให้อยู่
ครับ
ครับผมแล้วก็มี ตัวนี้ด้วย
โอ้โหถ้า เอฟ ซี จะสั่งนี่ยังยังพอมีได้อยู่ไหมก็ผลิตออกมาเรื่อยๆ
ตอนนี้ตอนนี้เหรอครับตอนนี้นี่
ต้องรอ
ต้องรอเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าดุมแบบนี้ผมจะหาได้อีกไหมเพราะว่าตอนนี้ล้อเกวียนหายากมาก
อ๋อ
เนี่ยครับผมพวกดุมพวกเนี้ยดุมเล็กๆเนี่ยหายากมาก
ครับผม
ครับไม่ค่อยมี
อื
ครับ
ม
ตอนนี้
โอ้พี่เขาจัดไปแบบหมดเลย
ใช่ครับ
รอบนี้
เพราะว่าพี่เขา สั่งบ้านผมไว้หลังหนึ่งด้วย
โอ้โห
ครับแล้วก็จะเอาโคมไฟเนี่ยไปแต่ง ครับไปแต่งให้ ไปแต่งสวนครับ
ครับผม
นี่ครับเดี๋ยวตอนไปส่งบ้านอ่ะเดี๋ยวเอาพวกนี้ไปแต่งเสร็จเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมแบบเต็มอิ่มเลย
โอ้โห
นี่
อืมเดี๋ยวขอไปด้วยได้ไหมที่ไหนพี่ที่จังหวัดอะไรนะครับ
ได้ได้อยู่ประคนชัยนี่เอง ไม่ไกลไม่ไกล
ต้องไปครับประโคนชัย
ครับประคนชัยนี่เอง
ต้องไปซะแล้ว
ครับผม
โอ้โหนี่คือเฟอร์นิเจอร์ที่หาไม่ได้อาจจะมีชิ้นเดียวในโลกด้วย
ใช่ครับผมแล้วก็ของพี่เขาเอาตัวนี้โอ้ เสียงดังนิดนึงนะพอดี
โอ้
พอดีจะเอาบ้านไปส่ง ให้ลูกค้า
โห อ่ะหลังนี้ไปที่ไหน
หลังนี้ไป ประมาณหกเจ็ดกิโลเนี่ยใกล้ๆครับ
ประโคนชัยเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้เสียงดังนิดหนึ่งนะครับบ้านหลังใหญ่นี่จะไปที่ประโคนชัย
นี่ ครับ
อ่ะยาวไปยาวไป
ตรงเลยตรงเลย
ครับ
นี่ครับ
อืมโอ้โหนี่รถคัน
อันนี้เป็นรถคันใหม่ของที่ร้านครับเพิ่งออกคันนี้ครับ
รถคันใหม่ โอ้โห
นี่ครับคนขับดูคนขับครับดูคนขับ
โหดูคนขับก่อนโอ้ย
ไม้ไม้พ่อไม้ไม้อ่าโอเคครับผม
อ้าวครับคนขับก็ส่งเสียงหน่อยอ่ะ
ครับ
ต่อมาที่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้โหลูกค้ามาเพียบเลยครับวันนี้
ครับผม
อ่า
นี่
อลังการงานสร้างอ้าวต่อด้วยตรงไหนอีก
อลังการครับผม ชุดนี้ด้วยครับ นี่ครับชุดนั่งกินกาแฟ
อ่าลองโชว์หน่อย โอ
นี่ครับนั่งสบายเลยครับ
้ ชุดนี้มีส่วนประกอบของอะไรบ้างครับชุดนี้
นี่ ตัวนี้แหละครับไม้เก่าล้วนๆเลย
อืม
เป็นไม้ประดู่ไม้มะค่าไม้แดง
ครับผม
สามไม้ครับชุดนี้ครับอันนี้พี่ก็จบไปที่ แปดพันห้าร้อย พร้อมทำสีนะครับ
ครับ
เพราะว่าราคามันอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย
เจ็ดพันห้า
ครับแล้วก็อันนี้ทำสีให้เรียบร้อยเลย
โอ
ครับตัวนี้ครับซึ่งตัวนี้มีอยู่สองชุดคือเดิมๆมันจะเป็นสีอย่างนี้เลยเนี่ย
้ เขาจะเป็นสีไม้ที่ยังไม่ได้ย้อมแบบนี้
ใช่ นี่ที่ยังไม่ได้ย้อมคือเป็นเนื้อไม้อย่างนี้เลยครับ
โอ้โหจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะพี่บอย
ตัวนี้ ใช่ใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็ชุดด้านในนี้
ตัวนี้ไปแล้วเหรอของชุดนี้
อันนี้ อันนี้ไปแล้วแต่ชุดหลังชุดหลังพี่ยังไม่ได้เอาครับ
อ๋อเอาชุดหน้า แปดพันห้าร้อย แต่ว่าชุดหลังที่ เจ็ดพันห้าร้อย นั้นคือชุดข้างหลังนั้น
ใช่อันนั้นชุดสเปรย์ อีกชุดหนึ่งครับผมว่าเรามีอยู่สองชุด
อ๋อ
แล้วก็
ที่เขาเอาไปชุดหนึ่ง
จะเป็นชุดนี้ ที่พี่เขาเอา
เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเลยนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี สั่งเข้ามา สั่งเข้ามา
นี่ครับ
โอ้โหมีแต่คลาสสิกทั้งนั้นเลยฝั่งเนี้ยเฮ้ยชุดใหญ่เลยเหรอ
อันนี้ ครับหาไม่ได้แล้วชุดสุดท้ายของที่ร้านแล้ว
เฮ้ยพูดจริง
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ดุมเกวียนหาไม่ได้แล้วครับตอนนี้ดุมเกวีย้นหาไม่ได้แล้ว
โอ ดีดีขออนุญาตนะไอ้โต๊ะนี่ก็เป็นเป็นดุมเกวียนแท้ทั้งหมด
ครับ ใช่ ใช่
แล้วก็แถมเก้าอี้ก็เป็นดุมเกวียนแท้ทั้งหมด
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเป็นชุดสุดท้ายของทางร้านลุงพจน์
ทางร้านแล้ว ครับผมสั่งอีกครับสั่งอีกก็หาไม่ได้แล้ว
หาไม่ได้ ชุดนี้ขอ
ครับ
guideline หน่อยว่าประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้ราคาอยู่ที่พร้อมทำสีอยู่ที่สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปด
ครับผมตัวนี้
และเป็นตัวสุดท้ายด้วย
ใช่ชุดสุดท้ายแล้ว
น่าจะหาไม่ได้แล้วใช่ไหม
หาไม่ได้แล้วครับผมเนี่ยชุดสุดท้าย ตอนนี้ชุดสุดท้ายเลย
โอ้โห สี่หมื่นแปดหาไม่ได้
ครับ ครับสี่หมื่นแปดครับตัวนี้
เดี๋ยวลูกค้าหมุนเวียนเข้ามาช่างบอยก็
ครับ
ทั้งให้สัมภาษณ์แล้วก็ต้องต้องไปนี่ด้วยนะครับวันนี้
นี่ครับอันนี้จะเป็นอ่างล้างหน้าที่ว่าชิ้นใหญ่ๆครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งได้มา
ตัวเดียวในโลก ครับ
ครับอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น เอฟ ซี จากฉะเชิงเทรา
เนี่ยเอาไปแล้ว
มาจองไว้ ครับพี่ก็เอาตัวนี้กับ ชิงช้าตัวนั้น
กับชิงช้าไอตัวนี้เท่าไหร่ลองลอง
เอาสองอย่าง ตัวนี้แปดพันห้า
ราคา แปดพันห้าจะเป็นไม้โคกเหรอครับหรือว่าไง
นี่ ใช่เป็นครกกระเดื่องโบราณ
เป็นโคกกระเดื่องโบราณ
นี่ ครับ
โอ้โหใหญ่มากเลยนะ
สวยๆเลย ใหญ่ครับใบใหญ่
ใหญ่มากเลยนะ ตัวนี้แปดพันห้า
ครับใบใหญ่เลยหนัก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แม่
โอ้เดี๋ยวยกกลับอุบลด้วยครับลูกค้าจองแล้วก็ถือโอกาสเลย
สวยดูเลย นี่ครับดูความคลาสสิกครับเนี่ยดูความคลาสสิก
อืม
ดูลายไม้คลาสสิกมากๆเลยครับ
ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งจริงเนาะถึงจะมีลายแบบนี้โชว์ได้
ใช่ ตัวนี้จะเป็นไม้มะค่า
โอ้
นี่ นกมะค่าครับ
สวยจริง แล้วตัวข้างๆเป็นไม้อะไรครับตัวข้าง
ก็เป็นมะค่าเหมือนกันแต่ตัวนั้นอ่ะ
แต่เอายัง ลูกค้าเอายังครับ
ยัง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 ครับผม
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่บอย
ตัวนี้เจ็ดพันห้าครับ
ตัวนี้เจ็ดพันห้าเป็นไม้มะค่าเป็นอ่างล้างหน้า
ครับ ครับผม
มีซิงค์ให้ไหมครับตัวนี้
นี่ครับซิงค์
มีให้ด้วย
อันนี้คือจะมีไม่ใช่ซิงค์เขาเรียกว่าอะไรก๊อกน้ำ
ก๊อกน้ำ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวก๊อกมีให้ครบๆเลย
อ๋อถ้าเป็นซิงค์มันคือไอ้กลมๆนั่นใช่ไหม
ครับ ใช่ที่นี่ครับผม
อันนั้นข้างบนจะเป็นก๊อก
ครับ
อ๋อมีก๊อกน้ำให้นะครับสำหรับชุดนี้
ตรงนี้ ครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวกโต๊ะชุดพวกเงี้ยผมพวกอ่างล้างหน้า
อ่างล้างหน้าขนาดเล็กอย่างนั้น
ครับ ราคาสี่พันกว่าบาทครับ
เท่าไหร่ครับ สี่พันกว่าบาทเป็นใครชอบแบบเปลือยแบบคลาสสิกก็จะเป็นตัวนี้
ครับผม
พอถัดลงมาอีกก็จะเป็น โอ้โหหลายตัวเหมือนกันเนาะ
หลายตัวว่าตอนนี้จะรกนิดหนึ่งเพราะว่าอยู่ในระหว่างการปรับปรุงร้าน
ครับ
ครับเพราะว่าให้ช่างเขาเดินไฟ ให้ใหม่หมด
อืม ครับผม
ครับแล้วก็เดินไฟมาหาออฟฟิศใหม่
โอ้มีออฟฟิศด้วย
ครับผม
โอ้นี่คือเฟอร์นิเจอร์หลักๆที่จะอัปเดตในในเดือนนี้
ครับ นี่ครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์
ที่ยังไม่มีจองบ้างตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวยาวแบบเนี้ย
ตัวนี้สี่พันห้าไม้มะค่า
สี่พันห้าเป็นไม้มะค่า
ครับ
อืมหายาก
นี่ยังเด่นยังสวยครับนี่
มีคนจองยังครับตัวนั้น
ยังยังยัง
ตัวนี้เป็นโคมไฟใช่ไหมครับผม
ครับ ใช่เป็นโคมไฟ ครับอันนี้จะเป็นหางไถ
โอ้หางไถโบราณ
ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ ครับตัวนี้ห้าพันห้า
ห้าพันห้าตัวนี้เป็นโคมไฟ
ครับผม
นะครับซึ่งจะหายากดุมที่เป็นดุมของล้อเกวียนแท้
ครับ ใช่
ของโบราณนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะชุด
ครับผม โต๊ะชุดตัวนี้ก็จะอุปกรณ์ของเกวียนด้วย
นี่ ครับ ใช่ครับหมื่นห้าชุดหนึ่ง
เท่าไหร่นะครับ
หมื่นห้า
หมื่นห้าพันหรือหมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันนะครับตัวนี้เป็นชุดอุปกรณ์เกวียนซึ่ง
ครับผมชุดนี้ ครับ อันนี้เป็นชิงช้าอันนี้ตัวที่ว่าพี่เขาเอา
ยากนะ หาไม่ได้แล้ว
ครับ
ชิงช้าตัวนี้ก็เป็นชิงช้านั่งขนาดสองคน
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ทำสีนี่เท่าไหร่ครับชุดนี้
สี่พันแปด
สี่
พันแปด
สี่พันแปด
ใช่สี่พันแปดร้อยบาท
สี่พันแปดร้อยบาทนะครับเป็นขนาดนี้เป็นเสาเก่าไม้เป็นเป็นเสาบ้านเนาะ
ครับ ใช่ครับเป็นเสาเก่าเลย
เสาเก่า
ครับ ตัวที่นั่งจะเป็นไม้กันเก่าไม้มันปลา
โอ้ยไม้มันปลา
ใช่ครับ
กว่าจะโตให้เราเลื่อยได้ไม้มันปลาไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะ
ใช่ใช่ครับนี่
นานมาก ไม้กันเกลา
มีเลือกหลายตัว
สี่พันแปดมีหลายตัวอยู่เนาะ
ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีจองมีหนึ่ง สองสาม
ครับ
ตอนนี้มีจองไว้สามตัว
มีจองอยู่สามตัว
ครับ เพราะที่ทำสีตัวนี้ก็จองแล้ว
อืม ครับโอ
ครับอันนั้นจะเป็นเก้าอี้สองเกลออันนั้นตัวขายดีเลย
้ อืมของเกลอ
ครับ
แล้วตรงฝั่งนี้แหละครับที่เป็นไอ้กระเดื่องนี่กระเดื่องกระเดื่อง
อันนี้เดิงด่าง
เดืองด่างนะครับเป็นเดืองด่างโบราณเดี๋ยวช่างบอยเดืองด่างให้ดู
ครับ นี่เดิงด่างโบราณ ครับนี่ครับ คลาสสิกครับ
ราคาหลักไหมหนักไหมตัวนี้
สามพันแปด
โอ้ยราคาเบามากสามพันแปด
ครับสามพันแปดครับ
นะครับเป็นเป็นของโบราณที่จะที่ทำ
นี่
handmade ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
สามพันแปดนะครับ
ครับ
ต่อมาก็จะเป็นชิงช้าขนาดใหญ่
ครับ
ที่สามารถเอาไว้กลางแจ้งได้
นี่
มีหลังคาให้
ครับ
โอ้โหช่างบอยนั่งสบายเลย
คลาสสิกมากๆครับ
สี่พันแปด
ไม่ใช่ ตัวนี้ไซส์สองเมตรอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเหมือนเดิม
ครับ ไม่ไม่เฟอร์นิเจอร์ไม่ส่งฟรีร้อยโล
อ๋อโฟร์วิโต้ไม่เหมือนบ้านใช่ไหม
ใช่
ตามระยะทางเลย
ครับ ตามระยะทางครับผม
แต่ถ้าพี่เขามาเอาเองก็
ตัวนี้ ลดให้มีลดให้ครับผม
โอ้มีรถให้
มีลดให้ครับมีหลายตัวเลย
หนึ่งสองสามโอ้สวยมาก
ครับแล้วก็จะมีรุ่นหมื่นสองก็มีตัวสั้นแล้วก็ตัวเจ็ดพันกว่าบาท
ก็มีเหมือนกัน
หลายต้นใช่มีหลายราคา
โอ้ข้างในตัวเจ็ดพันกว่าบาท
ครับ ว่าตอนนี้ไซส์สองเมตรมีหลายตัวมากๆครับ
อืม โอ้ถ้าใครอยากได้เฟอร์นิเจอร์ชุดนี้จะต้องรีบหน่อยนะครับจะต้องรีบหน่อย
นี่ ครับ นี่
ต้องรีบเนี่ยเพราะว่าจากเฟอร์นิเจอร์ที่เหลืออยู่เยอะๆบานๆอยู่หน้าบ้านเราตอนนี้รู้สึกว่ามันจะหมดแล้ว
ครับ นี่ครับ
ทำไม่ทันเลยตัวเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้เก่าจริงๆเนี่ยถ้าจะนั่งก็สบายเงี้ยนั่งพ่อแม่ลูกสามคนได้
ใช่ครับทำไม่ทันเลยตอนนี้ ครับ ใช่ครับนั่งสบายตัวนี้สวยมากๆเลยเพราะว่าเป็นไม้ลายน้ำไม้ลายน้ำครับตัวนี้
หื ไม้ลายน้ำ
ครับ
โอ้ เป็นไม้เก่าลายน้ำแบบนี้เลย
ใช่ ไม้ลายน้ำ
สวยมาก เท่าไหร่ครับตัวนี้
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทเหมือนกัน
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทเท่ากันคือมีหลังคา
ครับ ใช
หลังคาเขาเรียกทรงอะไรครับพี่บอยแบบเนี้ยที่เราทำเอาไม้มาแปะแปะแปะกันแบบเนี้ย
่ ตัวนี้เป็นทรงจั่ว
ทรงจั่ว
ครับแล้วเราเอาไม้ฝามาแดบเป็นหลังคาเอา
อืม
ครับตัวนี้ ครับ
โอ้มันคลาสสิกนะ
ใช่
ผมเคยเห็นแต่ในหนังไงในหนังอ่ะโอ้โหนี่นี่ของจริงก็เป็นแบบเนี้ย
ครับ
สวยหมื่นสี่พันห้า
ครับ หมื่น
หมื่นสี่
หมื่นสี่พันหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทถ้วน
ครับผมเนี่ยมีหลายตัวเลย ครับ
อืม
ก็คือ signature เสาต้องใหญ่
โอ้โห
เนี่ยเสาแต่ละต้นนะดูครับ
โอ้โห เออมันไม่มีใครทำนะมันยกยากนะ
เสาใหญ่ๆทั้งนั้น ใช่มันหนักครับแต่เราก็ก็ก็
มันหนัก คือถ้าทำแล้วไม่มีทางที่จะไปล้มอยู่เวลาลูกค้านั่งอ่ะ
ก็ทำ ใช่ครับ
โอ้โหโอ้โหเนี่ย
นี่
เข้าล็อกเลย แล้วไปตั้งอยู่เนาะ กรุงเทพกรุงอะไรนี้ส่งไหมครับถ้าเป็นถ้าลูกค้าจากกรุงเทพโทรมา
ส่งส่งครับแต่ว่ามีค่าขนส่ง
อ๋อแต่ถ้าอยากคุ้มกรุงเทพก็เอาหลายๆหลังหน่อย
ครับ เดี๋ยวคิดราคาพิเศษให้เอาอะไรๆล่ะ
<laughs> เดี๋ยวคิดราคาพิเศษให้
ก็ล่าสุดเนี่ยมีคุณพ่ออยู่ ท่านอยู่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
ท่านจัดเต็มไป ประมาณหมดเกือบห้าหมื่นอ่ะ
ครับ
ท่านซื้อไปเก็บไว้ ครับท่านซื้อไปแต่งบ้านท่านครับแล้วก็บ้านท่านเป็นเป็นแกลเลอรี่ย่อมๆเลยเพราะว่าชอบท่านเป็นนักสะสมของเก่า
อืม ครับผม อืม
แล้วท่านก็มีเกวียนโบราณเกวียนแกะลายสวยมากครับอยู่ในบ้านของท่าน
อ๋อ
ครับซึ่งผมไปเนี่ยผมขนลุกเลยผมแบบว่าท่านเป็นเป็นครูเกษียณ
ครับ
ครับแล้วตอนนี้ลูกศิษย์ท่านก็ไปจบศิลปะอะไรมาก็มาช่วยตกแต่งในพื้นที่ตรงนั้นครับผมผมว่าถ้าทำเสร็จน่าจะสวยน่าดูเลยอยู่ที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม เสลภูมิร้อยเอ็ด
ใช่ครับผมไปส่งมาวันก่อนในหนึ่งลำรถเลย
อ๋อ
ครับ นี่ครับ
นี่คืออัปเดตร้านของเรานะครับ
ครับ
ลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่า
ใช่
จำเดือนตุลาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็จะมีเป็นพวกนี้รังนกบ้านรังนกที่ไว้ประดับ
ครับนี่บ้านนกครับผมสองพันกว่าบาทครับ
สองพันกว่าบาทเอง
ใช่ครับ
ที่ไว้ตามคาเฟ่คาเฟ่อะไรพวกนี้เขียนปงเขียนป้ายได้
ใช่ครับ แล้วก็อ๋อนี่ไงลืมแนะนำ
อืม
ม้าหมุน
หมาหมุน
จ้ะ
อืม
นี่
โอ้โห
ใส่จาระบีนิดหนึ่งลื่นปื๊ดครับ
ต้องใส่เจลาบีด้วย
ใช่เวลาไปส่งจะต้องใส่จาระบีนิดหนึ่งเนี่ย
โอ้โหนี่นี่นี่ test test ระบบ test ระบบพี่ชมนะครับนี่ขนาดช่างบอยน่าจะแปดสิบโลได้นะครับน้ำหนักเนี่ย
นี่ครับ ครับ
สบายเลย
นี่นั่งสบายเลย
โอ้โห
ครับ นี่
เฮ้ยตัวนี้เท่าไหร่พี่บอย
ตัวนี้หนึ่งหมื่นสี่พันบาท
เฮ้ยตัวนี้ก็ไม่แรงนะ
ครับตัวนี้เสียบล่มเสียบล่มตรงกลางได้
ตัวนี้เป็นล้อเกวียนด้วยไหม โอ
ก็ล่าสุดผ้มเอาไปส่งที่กระบี่
ครับ
จังหวัดกระบี่ครับเอาไปตัวหนึ่ง
ครับ
<coughs> ก็กระบี่นั้นไปหนึ่งลำรถหกล้อ เต็มลำเลย
อืม ครับ
ครับ นี่
แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นล้อเกวียนเกวียนโบราณของแท้หรือว่าไปแล้วหลังนี้
นี่ครับ อันนี้เล่มใหม่ครับ เพิ่งได้เพิ่งได้มาครับ
ครับ
เนี่ย ก็วันก่อนเนี่ยผมก็เอาไปส่งให้บ่าวข้าวปุ้นครับ
ครับ โอ
บ่าวข้าวปุ้นถูกหวยได้ยินว่าข่าวว่าถูกหวยน่าน
้ มันต้องมีคู่กันนะ มันต้องเป็นล้อเกวียนเป็นคู่
ครับเอาไปส่งบ่าวข้าวปุ้นถูกหวยเลย
ของจริงแท้
ครับนี่ถ้าใครอยากได้อยากสะสมครับผม
ต้องจัดไปเป็นคู่ ครับ
โทรมาหาช่างบอยได้เลยครับผมที่เบอร์ศูนย์
ได้ครับ
แปด เก้า เจ็ด สี่ สี่ หก สอง ศูนย์ เก้าครับผม
อ่า
นี่
ไปกับช่างบอยหมื่นห้าใช่ไหม
ใช่
ถ้ามาถามซื้อผมสองหมื่นห้า
โอ
น่าเห็นไหมล่ะ
้
นี่เห็นไหมครับเพิ่มไปตั้งหมื่นหนึ่ง
<laughs> มูลค่าเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็ว
ครับ ใช่ครับผม
โอ้ยโอเคนี่คือเฟอร์นิเจอร์ของเราในเดือนตุลาค่ม
เออ ใช ใช่ครับมีประมาณนี้ครับผม
มีประมาณนี้แล้วก็ ราคาประมาณนี้ที่ได้แจ้งไปเดี๋ยวถ้าสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่ช่างบอยให้ไว้
ครับ ครับผม ได้ครับ
ครับอ่ะโอเคเต็มอิ่มวันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ขอบคุณช่างบอยมากๆเดี๋ยวอัพหน้ามาอัปเดตใหม่ครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม